เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทุนเอาไว้นะครับ ทุนเอาไว้เนอะทุนเอาไว้เนอะทุนเอาไว้เนอะ ทุนเอาไว้เนอะ
ได้แล้ว
ทุนเอาไว้เนอะ
ไปแล้วอ่ะได้ได้ละ
โอ้ป้อยกเบรกครับ
คุณโป้เลยกัน
ไปเร็วไปเร็ว
อ
เฮ้ยื
ม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันมีแล้ว
เย็น
มันมีแล้วมันมีแล้วแม่งอะไรยังโอ้
โอ้ปานนี้เลย
มาแล้ว ป้อ
โอ้
ไอ้ไว้ไม่ได้เข้ามาใหม่หอยป้อไปสองปีแล้วนะครับสุดยอดมากปรากฏตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปป่ามานก่อนนะครับ ที่เราลงเลย
ไม้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
พาเย้อ
ช่องตกปลาที่จะพาทุกท่านไปตกปลาพร้อมกับการ
ร้องเพลง
ไม่ได้ปลากันเมินได้ปะเนี่ย
เมินแล้วที่บ่ได้ไปโอ้ยพ่อบ่ได้มามีเวลาเลยอะไรวะ
ช่วงนี้งานหนักเนาะ
งานอีป้อนเนาะ
วันนี้เรามาเพี้ยวหมายธรรมชาติกันครับ
อ่า
หมายนี่เป็นหมายลับของคุณพ่อนะครับไฟบอกก่อน
แม่น อ่า
อย่าที่
มาบดีเผบหูนะ
เพราะว่าหมอหมายนี่เราไม่ได้เข้ามาเป็น
สองปีไปแล้ว
สองเกือบสามปีแล้วนะครับ
อืมแม่น
ค่อนข้างว่าปลาได้ไงเอ้าเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันดีกว่าครับวันนี้เราตกเป็นอย่างไรบ้าง
อ่า
แต่ที่แนววันนี้อีทเบย
อีก็
อีทอ่ะ
อีป้อโทรมาอยู่นะเราดูคุณผู้เจ้า
ไปไปดูดีกว่าครับ
ไป
แล้วคุณพ่อแล้วครับวันนี้ตกไงครับ
นี่ หอยป้อก็เหมือนเดียวกันสองเจนเหมือนกันแต่หอยป้อเป็นหลิวไม่ตายเนอะ
ห้าสอง อ่าวันนี้จอมแบบไม้ตายนะครับสองจุดเจ็ดวันนี้เรามาเพียวโขฮื้อเลื่อมหน่อยวันนี้เนาะ
อ่านี่นะ นี่ อ๋อเอาจนเลื่อมเอาจนที่ว่า ดีได้หอน
เนี่ยตัวใหญ่เหรอวันนี้เอาตัวใหญ่เหรอ
เออ ตัวน้อยมาเอา
อ่าวันนี้เอาตัวใหญ่เนาะ
เออ ใหญ่แน่นอน
และสูตรอาหารที่เราใจวันนี้นั่นคือสูตรอาหาร
วาวหนึ่งลืมไม่ได้ลืมไม่ได้คือวาวหนึ่งวาวหนึ่งวันนี้จะมาปราบที่นี่แหละอ่า
เง อ๋อ วันนี้เอาตัวใหญ่เนอะ
อ่าตัวใหญ่
มันบอกมาได้กับอีปอกกับปามกับปามวันนี้ขอคำ
อ่า วันนี้ป้อยเอาตัวใหญ่พอนะ
โยนเซฟก่อน
โยนแน่นอน
เนี่ย
อ่า
วันนี้เรามาดูกันว่าไผ่จะได้สโต๊ะ
ใครจะได้สตูด
ไปไปดูกันเลยครับผม
ได้
ไปเราไปลุยกันดีกว่าครับ
บ้า ก็พ่อก่อน
มาลงก่อนเนอะ ใส่แหล่ะ
ใส่ด้วย
วันนี้ขอเดียว
เกลียวเต็มปาก
อ่าลงก่อนเนอะซึ่งบอลนี้ไอ้ไว้เคยมาเมินแล้วนะครับเอาเข้ามาดูดีกว่า
อ่าพอหน้าจะลงแล้วนะ
อ่า
อ่า อ่า
โอ้โอ้ ถ้าวันนี้อากาศดีนะครับไอ้ไว้จะไปแล้วนะไปดูอากาศทุ่นนะครับ
ลมเยอะๆในวันน่ะ
อืม
เขามาเท่าเกินแม่
เอามาแล้วเนอะ ว่าสวิงครับ มาแล้วนะครับตัวแรกครับ หืม ตัวแรกครับปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย โอ้ ปลาดุก
โอ้ปลากด
ปลาโกดกะ
อ๋อปลากด
อ้าวโอ้ปลาโกเซ่ปลาโกเซ่ต้องยื่นต้องแปะสวิงยื่น
อืม
สวิงก่อน ขึ้นมายื่นสวิงนี่ปลดมาแล้วครับนี่คือ ปลากดตัวแรกของไอ้ไว้ครับผม
อันนี้ป้องเขาว่าเอาเป็นประมาณก่อน
ป่อมาอีป่อนี่เด็ดแต่
ฮะ โอ้ถ้าบอกแล้วมันมีคำว่าผิดหวัง
โอ้ไอ้ไว้ไปได้เข้ามาใหม่ของไอ้ป่อไปสองปีแล้วนะครับสุดยอดมากปลากดตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาเป็ดปลามานก่อนนะครับ
เออมาแล้วเนอะเนี่ยน่ะน่ะน่ะเนี่ยบอกว่าไปมา
อ้าวโอ้ปลากดตัวใหญ่ขนาดมานก่อนนะครับมานก่อนเด้อ
เอาละโอ้ ง่ายตัวง่าย อ้าวอ่าไปเอาไปลุยกันต่อว่าต่อไปของไผ่จะได้ปลามาแหม
อ่า
ไอ้ไว้ปลานึ่งตัวนี้ปอกยังเอาอยู่
วู้ฮู้
อ๋อเป็นกำลังใจให้ป้อตัวเนอะเออต้องเชียร์ไอ้ป้อพ่อหมายของไอ้ป้อเออไอ้ไว้แตกไปแล้วเนอะนึ่งตัวปรากฏไป
อ่า
เดี๋ยวนี่ป้อก็แตกมันต้องได้แตกอะหมายตัวเก่าเนาะเออ
อ่าเอาลุยกันต่อครับ
มา
โอ้ไปแบบไปได้แม่ใหม่ป้อมือนี่ม่วนมาเฮ้ย
อืมเดี๋ยวก่อน นี่จะดึงมือพอ ปล่อยเซฟนะ
เปิดเซฟกูกำน่ะ
จะปล่อยพอได้กันมากองถ้าอาการดีนะเดี๋ยวเราจะไปไปจ้องทุ่นเอาชัดๆงามๆเลยเนาะ
ว่ามันกินอย่างใดเนาะวันนี้เนาะ
อ่ามันพอว่ามันจะลากหรือมันจะจมหรือมันจะวอด
โอ้ เอาละเอาละโอ้ไงมาเอาเว้ย โอ้ ไม่ใช่แก ฮะ ฮะ
ใจเย็นๆนี่แววเดี๋ยวก่อน
แห้งแววเนาะ
น้ำแวว
กล้องเด็ด อ๋อ เอาแล้วเอาแล้วเนอะโอ้
โอ้
มีแล้วแก
เอาไปละอ่ะได้ได้ละ
โอ้ป้ายกเบรกครับ แม่มเร็วครับตัวหอยไว้ครับ
โอ้ วันนี้ง่ายเฮ้ย
โอ้ป้อสวิง
โอ้วันนี้ง่ายแต่
โอ้ปนินป้อ
วันนี้วันนี้
โอ้ มาแล้วครับ
เอา
โอ้ ถอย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 
โอ้
โอ้ยบ้าบอ้กมันกองบุญ
โอ โอ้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 โอ
อุ้ย
้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
อ่าซ่า
มาจ้อยก็อย่ามาล้ำแน่ไปสองแล้วประเด็นน่ะ
อ่าสองแล้วเนอะสองแล้วเนอะ
โอ้
ดูก่อนนะครับอืม
โอ้อันนี้ใหญ่เลยนะอันนี้ เรานอโลไปเนาะ
มาถึงครับที่เจ็ดแปดขีด
โอ
เอ้าเดี๋ยวเราไปลุยกั้นต่อดีกว่าครับไอ้ไว้สองแล้วเนอะพ่อ
อืมเดี๋ยวพ่อจะเอาอยู่อืม
อ่า ลุยกันต่อดีกว่าครับผม อ๋อ
มา
ปลานิลตัวตะกี้ถือว่าไซส์จะได้นะครับแต่เราจะปล่อยไปก่อนเพราะว่าถือว่ามันยังน้อยอยู่ อีป้อเพิ่งเอาเด้อวะ
มันน้อยอันนี้เป็นห้องว่าปลานิลจอด
อันนี้จอร์จอยู่อี
อืมปลานิลจอดอยู่
อ่าลุยต่อครับ อันนี้สองเกตเข้าท่าบ่เฮ้ย มันมากครับวันนี้ มาได้มาตัวป่อมัน เป็นว่าอีป่อไปลักสุ่มเอาแหมนี่มึงไงลูกบอกกันสักเตื้อ
ถ้าบอกมันก็จะดังเนาะมันจะดังไปฮะ
เฮ้ยป่อ อีป่ออีป่ออีป่อ
มันโป้อะไรกัน
ไปเร็วไปเร็ว
นี
เฮ้ย่ เอาเร็ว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 
มาแล้วหอยป้อโดนแล้วสวิง
สวิงสวิงสวิง
สวิงสวิงสวิงเปลี่ยนกันตาก็เอา เอา
สวิงสวิง
เอาละนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหอยป้อเนี่ยน่ะ ไปยังไง เดี๋ยวก็บอกกันปลากูดน้องปลาแกดมา
ไปยังอ่ะ เออ
นี่ นี่ นี่ปลาโกดน้องปลาแกดโดดเขานี้เออ มาแล้วเนอะ
เอา
มาแล้วเนอะ
อ่าไอ้พ่อแตกแล้วเนอะ
แน่หาละปลาโกดน้อยป้อปลาโกดเนี่ยโอ้ดูนะ
มันมันมันวัน้นี้เป็นแหละมาหนังอ่ะ
โอ อันนี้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 ปลามันของพ่อละเนี่ย
อ้าวใส่เลย
เดี๋ยวเป็นอย่างหนึ่งแล้วเนาะก็ได้ตัวสองเดี๋ยวได้เต้ากันละ
เอออู
อืม อ่าใส่กระชังกันเนาะ
้ อ่า
อืม
หมายนี่หวานมากเลยนะครับวันนี้เอาไปเลยใส่เลย
อืม
สุดยอดนะครับ สักคำหนึ่งครับเดี๋ยววันลอมสักตัวครับเดี๋ยวไปแล้วนะไปดูอากาศทุ่นครับว่าวันนี้ปลากี่จานมากเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศดีแล้วก็แดดออกตัวนะครับฟังนะนะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับไอ้ไว้แล้วก็คุณป้อตัวนะครับผม ไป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 น้อยแน่อีป้อมาได้ละน้อยแน่อีป้อมาได้แล้วเนี่ยหมูเฮา
นะได้เพื่อเอาสองต่อไปพอเนาะอ่ามาลง้
โอ แต่ปลาโกตัวใหญ่นะ อีป้อบอกแล้วตั้งแต่ก่อนฮะ
พ่อจะใส่ยอดส้มปล่อยเหรอโอ้เหมาะหรือว่าจะบีบมะนาวใส่เหมาะมันจะลำว่าแมลงเนี่ย
ลุยกันต่อนะครับ คือหมายสุดยอดมากนะครับวันนี้ อ่าโห
โอ้
โหเนี่ยครับ สวิงไหนป่ะเตรียมสวิงเนอะ โอ้หมายปอดีเนาะ
แน่นอน ใจเย็นใจเย็น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันมีแล้ว
โอ้
มันมีแล้วมันมีแล้วแม่งอะไรยังโอ้
โอ้อันนี้เลย
ปลานิ่มด้วย
โอ้
ตัวตะกี้นะแก
เอา
แน่สวิงเนี่ยเฮ้ยเอาก้นสวิงไปเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันใจเย็นใจเย็นใจเย็น จุดจุดจ้าก่อน
เออ ใจ
มา
มาถอย นี่ วู้ ตัวที่สองมาแล้ว อ๋อ <laughs> เรือบอเลี้ยงกันรู้ดิวะเนี่ย้
โอ
เอาตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับเรือบอเลี้ยงกันรู้นี่วันนี้ ลุยกันต่อครับผม
เดี๋ยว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 พ่อจะตัวมาละ
โอ้ ม่วนแง่วรายการตะเต้เลย เอ้า ลุยกันต่อผมกันครับผมแต่ตอนนี้คือมันมากนะครับ
ไปมาลุยก่อนพอก่อนก่อน
มามามาลงเลย
ไป
โอ้เข้าดีแง่ว มันมากมันมาก
อย่างที่บอกนะครับกระเดจะปลาไปพอทุ่น ใกล้ๆเนาะโอ้ถ้ามันกินยี่นะได้หันแน่
นี่หันนี่ฮะ
อ่า
อ้าวอีป้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้จัดให้ อ๋อมาตามใช่ โอ้ม่วน เนี่ยคลิปคลิปลับอ่ะคลิปลับของพ่อเนี่ย
ไหนไหน
เออหมายลับเนี่ยไปลืมเนอะ ช่วยเชียร์ ช่วยเชียร์อันนี้คลิปนี้ ไอ้พ่อจะเอาตัวใหญ่ฮือ
โอ้ยคอมเมนต์
ถ้าปานาปูนี่ช่วยอะไร ไม้เก็บเบรกนะ นี่มันก็โหมันเอาไปไกลมันเอาโกงมานี่ แต่ อะไรแน่
เอา
อะไรแน่
นี่ละนี่นี่ขาดละห้ามก่อนตะแกห้ามโยกตะแก
อืม
แล้วไม่ใช่เหลียวไปโยกตะ
อืมอืม
มันคุยเลย อ่ะอ่ะอ่ะ แน่แน่มือบ่อยู่เตื้อ มือต้องอยู่ให้เลยแกไปที่โยก ใส่ผิวไปเลย เนี่ยเอ๊ะขยืดก่อนก่อน
เอาแห้งก็ไม่ได้
ตอนนี้ไปดูอาการทุ่นพร้อมกันนะครับเหมาะนะครับวันนี้อาการทุ่นนะครับ ขวามือของคุณพ่อซ้ายมือนั่นคือของไอ้ไว้แน่
นะ ตอนนี้เรามาพอจ้องทุ่นกัน มาพอเนาะเราว่ามีซ้ายมือ ส่วนป้อขวามือว่าใครจะขยับก่อนลงพอ
นี่อาการ อาการตอนนี้คือสุดยอดมากนะครับ กลับมาธรรมชาติของคุณพ่อนะครับ หืม อย่างที่บอกนะครับวันนี้เราโตเป็นไม้ตายกันทั้งคู่เลยนะครับถึงได้ว่ากับคุณพ่อนะครับ โอ้ยดักไปเลยดักไปเลย
อ่าไปเงียบนะเงียบมาได้นะ
<laughs> ตามมาจ้องทุ่นนี่ดักแซบเฮ้ย มามามา โอ้หมดเลย หมดเลยจ้าแก เอาของคุณพ่อสี่ข้อนะครับ ใจอะไรครับพ่อ
เดี๋ยวก่อนพอก่อน แววแววแววอยู่
สี่ข้อฮะ สวย โอ้โห
เกิน
เราไม่ค่อยสูงแก่ไปเลย
อืม
เริ่มดักไปแล้วเนอะพะเด้อ
อืม พี่ควิดเอาอยู่เนาะ ใส่แล้วใส่แล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทุ่นเอาไว้นะครับ ทุ่นเอาไว้เนอะทุ่นเอาไว้เนอะทุ่นเอาไว้เนอะ ทุ่นเอาไว้เนอะ
ได้แล้ว
ทุ่นเอาไว้เนอะทุ่นเอาไว้เนอะ
ยกกันเนาะ
ทุ่นเอาไว้เนอะ มาแล้ว
โอ
ป้อ้ ป้อ
เอาเนอะ
ป้อ มาโยนนะครับ
อ่า โอ้ ย
เดี๋ยวจะปะน้อยปะน้อยก็มา ปะน้อย เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ เอา
นายนวลจันทร์
น้อยเอ้ย
บนตุ้ย
โอ้ปะนายนะครับผม
น้องนายทองนายทอง
อืมปะทองมาเต้มากันเนี่ย
อืม
ไอ้ไว้แต่งตัวแล้วนะครับปาไนโอ้โหป่ะ อย่าห้องอย่าห้องอ่า
โอ้
มาใกล้ๆกัน
ขอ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 กำครับมะ
แหม
โอ้อันนี้เป็นห้องป่านนอยอีกอะ
ปาไนนะครับผม
เป็นอย่างนี้พ่อเอาป่านนอก
อ่ะลุยต่อ โอเคครับผมตอนนี้คือไอ้ไว้แตกปลาไนแล้วนะครับ เอามาลุยกันต่อครับว่าจะเป็นปลาอย่างป้อไม่เอาปลานอกมันข้างหันปลานอก
จ้องจ้อง จ้องทุ่นเลย
อ่าจองทุนเลยดีกว่า
อืม
วีบ
นี่ลงแล้วนะ
สวยงามครับขอให้ไว้สามข้อนะครับ
เหมือนกัน
อันแรกสามข้อถึงมาน้อยแน่เฮ้ย
อืม
สามข้อนะมันมีการน้อยแน่กันนะครับ
อ่าเขาได้ปลาน้อยเดี๋ยวป้อปลานอกเนอะ
มามามา โอ้เม็ดเต็มข้างเลย
มาแล้วนะ
โอ้ยพ่อดักเซฟเนอะ
แม่มาแล้ว
พ่อดักเซฟเนอะ
ปลาไก่และสมีกันนะแม่กันฮะ ต่อมันออกมาแล้วจี้มันโดน
ก็ปรากฏตัวเดียวเลยนะปะเนอะ
อ่าถอนแล้วเนอะ
ถอนเลยแฮวเลย
อืมเอาเอาเลย อืมอะไรยินดีสีขา
อ๋อ ฮัลโหล ตัวใหญ่แน่นอนอ่ะขีนี่นะ
อืม
อ๋อหลังจากปลานายมาก็ ดักเซฟไปหน่อยนะครับตอนนี้ ยังลุ้นกันอยู่นะครับ
แต่อุ่นใจปลานอกเนาะอุ่นใจอยู่
ไอ้มันก็ยังลุ้นอยู่นะครับว่าวันนี้
ใจปลานอก
พ่อจะได้ตัวใหญ่ก่อนนะครับเนาะ อ่อยเนาะ ตอนนี้ก็ตกมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับก็คือจ้องทุ่นก็คือเงียบมากเลยนะครับตอนนี้คือป่านายไอ้ไว้เข้าตัวเดียวนะครับตอนนี้ก็หลังจากที่เขาจ้องทุ่นไปมันเหมือน <laughs> อีบ่อยเอาป่านอกดักเซฟป่ะ
อืมเดี๋ยวต้องได้ก่อนป่านอกนี่ต้นต้องหมายไว้ตะกี้แล้วนะ แล้วป่าน้อยไปก่อนเด้อป่านอกแค่จะง่ายหรือนี้ก่อนรู้ว่า
กลัวอย่างเดียวนะมันกลัวมันลูกกลัวว่ามันจะสะดุ้งตอนเขามาเพี้ยวแหมนะกะ
มันสะดุ้งตอนนี้มันมาจ้องมาในกับพ่อมาเนี่ยกะ
เอาเดี๋ยวไปลุยกันต่อดีกว่าครับ จระเข้ก็มีข้างกันพอดีนั่นแหละ
จ้องทุนกันให้ดีๆวันนี้จะได้หูแน่ ทุนไข่กันแท้ที่ปลาจะลากไปเวยเวย ทุนของเฮาก็จอมไม่ไกลกันเลยวันนี้ต้องดูทุนเฉยอยากเชื่อกันเลยทุนเอ๋ยทุนสีแดง สามข้อเท่ากัน กลางวัน แสกแสก วันนี้ทุนของเฮา ก็แปลกทำไมไม่ดินทำไมบ่ตวง จอมกันมาตั้งแต่กี้โอ้ยเดี๋ยวนี้ ไปที่ไหนกันปลาเอ่ยปลา ยายปลานั้น ไปไหนกันไม่เห็นมาหาทุนเลย ทุนเอ่ยทุน นับว่าเป็นบุญของเฮาตะกี้เฮาได้ปลาใหญ่แล้วเรา คือปลากด ปลานิลสองตัว จ้องทุนจานเมิน บางเอิญ เลยเธอ วันนี้นั่งละเมอจ้องทุนของเธอของฉันแทบตาย
ฝากกันมาตัวกันแล้วกันครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าละเมอถึงเธอเผลอจ้องทุนกับอัลบั้มไอ้หนุ่มชิงหลิวผลงานเพลงดีมีคุณภาพ
มีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
จ้องทุ่นก็เป็นที่มันขนาดครับแต่ตอนนี้ก็เข้าเวลามาแหลกแล้วนะครับคุณพ่อครับ
ครับวันนี้วันนี้เขาเป็นเพราะว่าเวลาสุดท้ายของมาแล้วเขาก็ปิดกันก่อนเนาะ
อ่า โอ้วันนี้ยังแควนหน่อยวันนี้พ่อแตกไปปากกดนะครับก็ตัวใจได้นะ
อืม โอ้เป็นว่าแกงใส่อันอันนี้ก็ส้มปล่อยแกง
ก็วันนี้ไอ้ว่าขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงท้ายคลิปกันตัวนะครับเนาะหากนะยังเฮาไปที่ไหนไปมาอย่างใดทำคอนเทนต์ใดจะไปเริ่มครับคุณพ่อครับ
อืม คอมเมนต์ของเราตัวเอง
ครับผมที่ใต้ลุ่มคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
แม่น
ปลาที่เราได้ก็มีหลายอย่าง
อ๋อ
ปลานิลปลาในปลากดนะครับผม
โอ้โหหลายอย่าง
แสดงวันนี้อีป้อได้กี่ตัว
หลายประเภทที่พ่อได้ตวงตัวเฮ้
อ่า
ก็ใจได้อยู่
ก็ถือว่าได้ปลานะครับวันนี้เกาะชิงเดี่ยวระยะ
อืม
สองจุดเจ็ด นะครับก็ถือเป็นที่สำเร็จเสร็จเรียบร้อยดีนะครับถ้าหากไอ้ไว้ชอบอีป้อช่องพาเย้ออย่าลืมกดไลค์
น่าสำเร็จ อ่ากดแชร์
กด subscribe ให้กับช่อง
พาเย้อ
ครับผมวันนี้ไอ้ไว้โอ้โหกกตึงกกมารุงตูซีครับ
และผมปกกเออปกเกิมกกตึงกกมาลงตรงสว่า
ลากันไปก่อนครับผม
ครับผมสวัสดีครับเอ้
สวัสดีครับ
ไปละ
<laughs> สวัสดีสวัสดีเนี่ย